สวัสดีเช้าวันที่สามสิบเนาะเช้าวันที่สามสิบวันศุกร์มื้อนี้ โอ้ย ออกกำลังกายกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้ย โอ้ย เมื่อย สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลาย ห้าหนึ่ง
ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด
หกเก้า
เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม
โอ้ย โอ้ย เมื่อย
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
เจ็ดเก้า
แปดสิบ แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด
แปดเก้า
เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
หนึ่งร้อยโอ้ย พอ พอแล้ว ร้อยครั้ง อืม เล่นร้อยครั้งแล้วก็มาเล่นอัน ย่อแข้งย่อขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เล่นสปริงหนึ่ง สอง สาม มาเห็นหน้าข้อย ฮ้อนคัก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เฮียสวัสดีครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สวัสดีครับ ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอ้ เมื่อย สวัสดียามเช้าครับพี่น้องตีห้าสามสิบหกแล้ว <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ โอ้ย เมื่อย โอ้ย ไปปั่นจักรยานต่อพี่น้อง โอ้ย ไปละเมื่อย ปั่นจักรยานเนาะ โอ้ย โอ้ย ตีห้าสามสิบแปด ไปปั่นจักรยานจักเล็กจักหน่อย โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้องเมื่อย เมื่อยหลาย สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ออกกำลังกายอยู่สวนรมณีนาถเนาะ ออกกำลังกาย ร้อน ออกแล้วแล้วล่ะก็กำลังสิกลับจักหน่อยนี่ โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลาย สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สวัสดียามเช้าครับ ออกตามภาษาครับ ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ <coughs> ออกในแบบตัวเองเนาะ สวัสดีครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สิบ ห้า หนึ่ง สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า ห ห้าเจ็ดแปดห้าเก้าหกสิบ หกสองหกสามหกสี่ห้าหกหกหกเจ็ด แปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าแปดสิบแปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่แปดห้าแปดหก แปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้าสองหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า หกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกสอง สี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหกหกหนึ่ง แปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าสอง ศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองสองศูนย์สามสองศูนย์ ห้าสองศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์ เก้าสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สามสองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสอง หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งเก้าสองหนึ่ง สอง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 สามสองสอง ห้าสองสองหกสองสองเจ็ด สองสองเก้าสองสามศูนย์สองสามหนึ่ง สองสามสามสองสามสี่สองสามห้า สองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้า สองสี่หนึ่งสองสี่สองสองสี่สาม สองสี่ห้าสองสี่หกสองสี่เจ็ด สองสี่เก้าสองห้าศูนย์สองห้า สองสามสองห้าสี่สองห้าห้า สองห้าเจ็ดสองห้าแปดสองห้าเก้า สองหกหนึ่งสองหกสองสองหกสาม สองหกห้าสองหกหกสอง แปดสองหกเก้าสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองเจ็ดสี่ห้าสองเจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดศูนย์สอง สองสองสามสองเจ็ดสี่สองเจ็ด ห้าสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแปด สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสอง เก้าสี่สองเก้าห้าสองเก้า เจ็ดสองเก้าแปดสองเก้าเก้าสาม หนึ่งสามศูนย์สองสามศูนย์สาม สามศูนย์ห้าสามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้าสามหนึ่งศูนย์สาม สองสามหนึ่งสามสาม สามสามหนึ่งสามสามเจ็ดสามเก้า สามสามศูนย์สามสามหนึ่งสามสามสอง สามสามสี่สามสามห้าสาม เจ็ดสามสามแปดสามสามเก้าสามสาม หนึ่งสาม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 สองสามสาม ห้าสามสามหกสามสามเจ็ดสามสาม เก้าสามสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่สอง สามสี่สี่สามสี่ห้าสามสี่หก สามสี่แปดสามสี่เก้า สามห้าหนึ่งสามห้าสองสามห้าสาม สามห้าห้าสามห้าหกสามห้าเจ็ด สามห้าเก้าสามหกศูนย์สาม
เด้ยชัย
สามสามหกสามสามหกสี่สาม หกหกสามหกเจ็ดสามหกแปด สามสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่สองสามสี่
เขาบอกว่ามันมันลาวอยู่
สี่สามสี่ห้าสามสี่หกสามสี่เจ็ด สามสี่เก้าสามห้าศูนย์สามห้า
เออเห็นเห็นแล้วไอ้เอมาบอกว่าลาว
สามห้าสองสามห้าสี่สามห้า
ถ้าลาวก็งานยาวอ่ะ
สามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามห้าเก้า สามหกหนึ่งสามหกสองสามหก สี่สามหกห้าสาม สามหกแปดสามหกเก้าสามเจ็ด
เราเนี่ยมึงจะมาคิดเสียดายเงินมึงจะเอาชีวิตถูกป่ะ
สามเจ็ดสามสามเจ็ดสองสามเจ็ด ห้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดเจ็ดสาม เก้าสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสามสามเจ็ดสี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดแปด สามเก้าศูนย์สามเก้าหนึ่งสามเก้าสอง สามเก้าสี่สามเก้าห้าสามเก้า เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ สามสี่สี่สี่ห้าสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ หนึ่งสี่สามสามสี่สามสอง ห้าสี่สามแปดสี่สามเจ็ดสี่ เก้าสี่สามศูนย์สี่สามหนึ่ง สี่สามสามสี่สามสี่สี่สามห้า สี่สามเจ็ดสี่สามแปดสี่สามเก้า สี่สามหนึ่งสี่สี่สองสี่สี่สาม สี่สี่ห้าสี่สี่หกสี่สี่เจ็ด สี่สี่แปดสี่ห้าสองสี่ห้าแปด สี่ห้าสามสี่ห้าสี่สี่ห้า สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสองสี่ห้า
ดีอยู่
สี่สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้า สี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ห้า สี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่สี่สอง สี่ห้าสี่สี่หกสี่สี่เจ็ด สี่สี่เก้าสี่ห้าศูนย์สี่ห้า สี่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 ห้า สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าสองสี่ห้าสาม สี่ห้าห้าสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเก้าห้า พอแล้วล่ะพี่น้อง ห้าร้อยเทื่อละ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้า เฮียสวัสดีครับ ต้องมาทุกวันนะ
เออ ตามแม่มาเลยรู้ไหม จะได้แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็หล่อขึ้นมาเลย หล่อเลย
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรง
ครับเช่นกันครับ โอ้ย
อ่าหวัดดีหวัดดี
ครับ
หวัดดีหวัดดี
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
ครับขอบคุณครับ โอ้ย สวัสดียามเช้าพี่น้อง ออกกำลังกายแล้วล่ะ โอ้ย สวัสดียามเช้า พอแล้ว ออกกำลังกายพอละ เมื่อย โอ้ย ออกวันละเล็กวันละน้อยเนาะ <clears throat> โอ้ย น้ำตาสิงมันรสชาติแปลกๆอีหลีเดะ แต่มันได้รับรองอัน มาตรฐานจาก เอ็น เอส อี เนาะ จักมันย่อมาจากหยังก็อ่านบ่เห็นหรอกพี่น้องตัวหนังสือน้อยน้อย โอ้ย ขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ ไลฟ์วันนี้เนาะบ่ได้ไลฟ์นานแล้วพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว ปกติก็ไปไลฟ์อีกช่องอื่นเนาะ จริงๆเขาก็บ่ทันได้อั่น ออกจากวงการ YouTube เด้พี่น้องเขาก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ ทำเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าก็หลายอย่างหลายช่องหลายแนว บ่มีเวลาเนาะก็สิขอจบไลฟ์แค่นี้ล่ะพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ